10 กุมภาพันธ์ 67วันที่ 20 6 ปี นิ่มเนียมนิ่มเนียม นี่เห่าอะไรมา กิเลน ปีเสียอยู่ข้างหน้าเขายกไปแล้วนะ มีปีเสียอยู่ตัวหนึ่งข้างหน้า ทำสีใหม่อย่างดีเลย
วันนี้เรียนตาม ไม่ทัน
เอายกไปบูชาแล้ว นะ
มอเตอร์ไซค์
เอายกไปบูชาแล้ว ไม่รู้สิ <laughs> ปีเสีย ปีเขาเรียกอะไรปีเสียใช่ไหม
เสีย
สิง หรือกิเลน โอ้ ทำสีให้ใหม่อย่างดีเลยเขายกไปบูชา ฮะ ก็ไม่ใหญ่แล้ว กำลังยกดี <laughs> กำลังเหมาะใส่ซาเล้งไปได้เลย มีเยอะ ไอ้ช้างก็มี ช้างก็มีเต่าก็มี ใครอยากได้มายกไปเถอะ <laughs> แต่ต้องบอกหน่อยก็จะดีนะ ที่ไม่บอกทันทีมันเป็นขโมย ขโมยเพราะของอยู่ในวัดมันเป็นของสงฆ์นะ แต่หยิบไปเนี่ยโอ้น่าสงสารเป็นบาปเป็นกรรม
เจ้าแม่กวนอิมก็ไปไทยทีเอี๊ยะก็ไป
เนี่ย
ไปหมด
ก็เลย ถ้าขอแล้วก็ได้ ไม่หวงหรอก ยกไปเถอะแต่ว่ามาขโมยเอานี่มันก็เลย จะกลายเป็นบาปกับตัวเอง ของเล็กๆน้อยๆนี่สลึงเดียวก็ยังมีโทษนี่ของสงฆ์นี่คิดว่ามัน สะดวกสบายง่ายๆนะ เพราะว่าเป็นของส่วนรวม ที่จริงเขาเอามาทิ้งหรอก เขาไม่ได้เอามาถวายเขามาทิ้ง พระก็เลย เอามาทาสีใหม่เสียดายสีทองมันเนาะ <laughs> ก็ทาสีทองอย่างดี <laughs> มันเป็นหิน เป็นหินแกะเนี่ย ก็เหมือน อะไร ที่เอามาถวายเป็นหยกอยู่ตรงนี้เอาเช่ามาเป็นแสนนะ ทำไมเอามาถวายทำไม สินแสบอกว่า มันอยู่บ้านไม่ดีต้องไปอยู่วัดนะเฮ้ย ได้ตอนเอามาใครแนะนำว่าสินแสแนะนำมาอ๋อสินแสคนละคน อีกคนหนึ่งให้ไปซื้อปีเสียมา บูชาอีกพอไปดูอีกคนหนึ่งว่ามันไม่ดี เนี่ยเห็นไหม มันขาดความมั่นใจในมนุษย์นะ ทั้งๆที่มนุษย์ก็ฉลาดอยู่แล้วทำไมเสียรู้ เสียโง่ไปเรื่อยไปเรื่อย นับถือพระพุทธเจ้าสูงสุดอยู่แล้ว อื่นๆนั่นก็เป็นองค์ประกอบ สัตว์สาวาสัง ถ้ามันมีบุญมันก็มาเกิดเป็นคนสิมันจะไปเกิดเป็นช้างเป็นม้าเป็นแมวเป็น กิเลนทำไมใช่ไหมจะไปยกย่อง ว่าเป็นของดีของเลิศ ของมงคล ปั้นรูปพ่อรูปแม่ กราบไหว้ไม่ดีกว่าเลยนะ นั่นน่ะของมงคลเนี่ยนะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ปั้นเองก็ได้ สวยไม่สวยก็ไม่รู้เลยปั้นก็อันนี้คือคุณพ่อคุณแม่ บูชาอยากจะได้ เป็นการเป็นบุญเป็นกุศลหน่อย เพราะว่าของสงฆ์นี่ต้องระมัดระวังกันหน่อยเพราะว่า มันจะเป็นบาปไอ้ที่เป็นห่วงคือเป็นบาปไม่ได้ห่วงหรอก ไอ้ห่วงไม่ห่วงนะอยากได้มาเอาเลย แต่ว่าต้องบอกกันหน่อยกล่าวกันหน่อย วันนี้ทำนี่ทำอะไร คณะไหนไม่รู้ฮะ มาจากไหน
น้อง มาจากมหาชัยค่ะ
ฮะ
มาจากมหาชัยค่ะ
จากมหาชัย ครบรอบปี
ค่ะ
ทำไมถึงตาย
อะไรพังค่ะ
ฮะ
อะไรพังค่ะ อะไรพังค่ะ
อะไรพัง อ๋อคนนี่ไหม
ค่ะ
ฟังแล้วงงนึกว่าเป็นคนขับเครื่องบินขับ รถแทรกเตอร์เป็นงั้นเนี่ย อะไรพังก็แสดงว่าใช้มันงานมันมากไง นะ เพราะข้างในมันจะไม่ค่อยดี มันจะแพ้อะไร แพ้แอลกอฮอล์ มันจะแพ้แอลกอฮอล์เนี่ย สำคัญตัวนี้นะตัวแอลกอฮอล์มันแพ้นะ แพ้แอลกอฮอล์ กลายเป็นอย่างนั้นไป ไม่ได้แล้วก็มีบุญ คำว่ามีบุญหมายถึงว่าเกิดมามัน โอ้กินจนตายเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะคนเนี่ยนะ แสดงว่ามันรวยจริงๆนะมีบุญจริงๆนะหายากนะ เห็นแต่คำว่าอดตายนะ อันนี้กินจนตาย แสดงว่ามีบุญเหลือเฟือ เหลือล้นเลยนะกินจนเหมือนไอ้ตาชูชกใช่ไหม ชูชกกินจนท้องแตกเลยนั่นแหละ แล้วมีบุญ วาสนาได้กิน โภชเนมัตตัญญุตาพุทธเจ้าตรัสบอกว่าเรารู้จักประมาณทุกอย่างถ้าไม่รู้จักประมาณเป็นโทษทั้งนั้นแหละ แต่กินพอประมาณไม่เป็นโทษสุราก็กินพอประมาณไม่เป็นโทษท่านไม่ได้ห้ามนะ แต่กินแล้วอย่าเมา แต่กินไม่เมานะกินไปเถอะ กินทั้งไหทั้ง ลิตรท่านก็ไม่ว่ากินไม่เมา แต่ถ้ากินเมาแล้วนี่ก็ท่านแค่ว่ามัชฌะปมา ทัฏฐานาถ้ามันเมาแล้วมันประมาท ถ้าไม่เมามันก็ไม่ประมาท อันนั้นกินแล้วเมา แต่หายากนะกินแล้วไม่เมามีนะ เคยเห็นนะ แต่มาเคยเห็นเด็กอยู่คนหนึ่งที่อุดร อายุ6 ขวบ กินเหล้า เป็นแบนๆเป็นกลมๆไม่เมา กินให้ดูเลยนะ ไม่เมา กินมาตั้งแต่เด็กแล้วแสดงว่ามันฝึกมาตั้งแต่เด็กมันก็เลยชิน กินของพ่อกินไปขโมยกินเรื่อยกินเรื่อยไปมาติดทีนี้ไม่เมาเลยกินเป็นของธรรมดาเลย แต่ตอนนี้ยังอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ อันนั้นหลายสิบปีแล้ว ว่ากินแล้วไม่เมา อันนั้นกินแล้วเมามันผิดท่านจึงไม่ให้กิน แต่ว่ามีโทษไหมล่ะมี โทษนั้นมันมีอยู่แล้ว ร่างกายสังขารเกินพอดีเป็นโทษทางนั้นแหละ อันนี้บางสกุลหา นี่แหละมันเป็นลักษณะอย่างนี้แหละ หมดแผ่เมตตาทำบุญอุทิศให้ กับคนที่ตายไป เพราะไม่มั่นใจว่ามันมีความดีพอที่จะ อาศัยเป็นเสบียงทางไปสู่ภพภูมิข้างหน้าหรือเปล่า พุทธเจ้าก็เลยสอนให้สงเคราะห์คนเหล่านี้บ้าง สงเคราะห์สัตว์เหล่านี้บ้าง เพราะเขาโง่ โง่เขลาเบาปัญญา ไม่มีบุญไม่มีวาสนา ไปเกิดในภพภูมิที่ดี ตายไปไปเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์นรกเป็นสัตว์เดรัจฉานเหล่านี้ อันนี้คือผู้ทำบาปอยู่ในสามภูมินี้ สัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ถ้ามีบุญอยู่บ้างก็มาเกิดเป็นคน ทีนี้ก็บุญมากบุญน้อยก็ดูที่คนนี่แหละ แต่สัตว์อื่นเนี่ยไม่มีบุญเลยแหละตัดไปเลยว่าไม่มีบุญ แต่คนนี่ถือว่ามีบุญอยู่บ้าง แต่มากน้อยก็ต่างกันออกไป ส่วนเทวดาก็ถือว่ามีบุญมาก ระดับ ชั้นสูง ฉะนั้นบุญจึงเป็นที่พึ่ง ของสรรพสัตว์ทั้งหลาย จะวัดกันว่ามีบุญไม่มีบุญก็ดูใน ปัจจุบันนี้แหละ ว่าใครมีความสุขความทุกข์อย่างไร ถ้ามีความสุขก็แสดงว่ามีบุญ ถ้ามีทุกข์ก็แสดงว่ามีบาป ก็วัดกันตรงนี้ ไม่ได้วัดที่ความรวยนะ คำว่ารวยอาจจะไม่มีสุขก็ได้ นะคำว่าจนอาจจะไม่มีทุกข์ก็ได้ เพราะคำว่าจนคำว่ารวยเป็นหมายถึงฐานะ แต่คำว่าสุขว่าทุกข์นี่มันไม่ได้เกี่ยวกับฐานะ แต่ถ้าดีสมบูรณ์แบบทั้งหมดหมายถึงว่าฐานะก็ดี ร่างกายสังขารก็ดีนะ ทุกอย่างสมปรารถนาอันนี้ก็คือสุข ที่หาได้ยากเลย แต่ถ้าฐานะดีนะ ร่างกายสังขารไม่ดีก็ไม่ดีอีกแหละ หรือว่า ฐานะดีร่างกายสังขารดีแต่สติปัญญาไม่ปกตินี่ก็ไม่ดีอีกแหละ ยากนะที่จะสมบูรณ์หายากแหละ มันต้องมีพร่อง อย่างใดอย่างหนึ่ง ก็ไปด้วยความพร่องนี่แหละ ถ้าไม่สมบูรณ์เต็มที่นี่หายากแหละ ฉะนั้นต้องพอพยุงกันไปได้ พอไปได้ พอยังอัตภาพให้ไปได้ แต่ก็ใช้วิธีนี้ พอยังเป็นไปได้ก็ถือว่าดี อนุโมทนา อันนี้อุบุญอุทิศให้แด่นายถาวรนิ่มเนียม นางสาววลิศราพันสูง500บวก100 600 บาทอนุโมทนาสาธุ นี่คุณสมชายคุณสุนีเหรียญกนกคุณพร้อมครอบครัวบำรุงค่าน้ำค่าไฟ 2,000 บาท อุทิศให้นายวรวิทย์บุญอิน200 บาท บำรุงวัดป่ามหาชัยนายอภิลักษ์ คุณาบุตร500 บาท นายธาดาคุณาบุตร500 บาทนะ โมทนา วันนี้วันพระด้วย บิณฑบาตตลาดโอ้คนใส่บาตร ขนมา2 คัน 3 คันด้วยนะวันนี้นะ กินไม่หมด กินไม่ลงเลยบางทีมันเยอะนะ ก็ถือว่า บุญนี่แหละ ถือว่าบุญอยากได้บุญ บุญเกิดขึ้น เป็นผลที่ดีงาม น่าอนุโมทนาสาธุการ วันนี้เที่ยงนั่งสมาธิเที่ยงถึงบ่าย 3 โมงนะวันนี้นะ3 ชั่วโมง ตอนเย็นก็มีสวดชยันโต108อันนี้เป็นกิจประจำวันพระ ก็เชิญชวนศรัทธาญาติโยมมาร่วมกิจกรรมกัน ตอนนี้ไปตั้งใจเอาบัตรคุณก่อนนะ